ผ่อนเขาให้หมดอีกเหรอ
ใครเนี่ย
เป็นแขกจะนายจ๋า
แขก
ยังไงก็จับได้
แขกจ้า แขก
ไอ้นี่ยิ่งดึกยิ่งน่ากลัว
อ๋อ ข้าพเจ้าเป็นมอญ
เป็นมอน
อ้อเจ้าน่ะยังไรชื่อ
อ๋อ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ
ไอ้นี่ยังไง
เดี๋ยว
ชื่ออะไร
อ๋อ อ๋อ เราเองมีชื่อว่ามะละกอ
โอ้ มีนามสกุลไหม
ไม่มีไม่ได้นึก
อ๋อ
ช่วงนี้เออ
ข้าพเจ้ามาสลุงชื่อ จะเดินทางเข้าสู่หงสาวดี
มีนามสกุลมั้ง นั่นไงว่าแล้วไม่มี ไม่ได้นึกเหมือนกัน
กำลังจะพูดเลย
บอกแล้วอย่าให้มันย้อนเกล็ด
มาสลุงปาสิกิลกัน
มอนตัวนี้เลอะเทอะ
อ้อออกเขาจะเดินทางเข้าสู่หงสาวดี
จะไปหงสา
ใช่
ถ้าอย่างนั้น เราสี่คนไปด้วย ไปด้วยทำไมไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้จักกันจะไปอย่างไร
เดี๋ยว
ทำไม
ไอ้นั่นใคร
เร็วๆมันเริ่มเหนียวหนาแล้ว
เป็นใคร
เป็นเพื่อนข้าพเจ้า
ยังไรชื่อ
อ้อออกบอกเข้าไปเป็นใคร
ยังไรชื่อ
บังบังชื่ออะไร
เป็นแขกจะนายจ๋า
โอ้เป็นแค่
คารุนานมาดี
ฮะ
ชื่อแปลก
คารุนานมาดีพ่อชื่ออัปรีนาน
แม่
แม่รู้ทวารบาดี
น้อง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
เราสี่คนไปด้วย
ไปไม่ได้
เราสี่คนคุ้มครองท่านทั้งสามคนได้
คุ้มครองได้อย่างไร
ไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นคนอย่างไร
เป็นนักเลงเล่นของ
จริงเลย
เฮ้ย เอาไปไปด้วย
มอนคนนี้แปลกๆ
มองเจ้าหนุ่ม คนนี้
มองทำไม
แม้ช่างมาตี สำนวน เรามองรูปร่าง บางส่วน มองแล้วก็กวน โทโส หรือว่าในอก
นี่แปลก
พกพระ
เล่นของ
จึงเกะกะ หาเรื่อง ชะลอยของแขวน พระเครื่อง จึงคุยเครื่อง อาโค ไม่ห้อยคุณแผนก็แขวนสมเด็จ
เจ้าส่ง
อย่างน้อยคงเกตชัยโย
ไม่ใช่ไม่ใช่
สงสัยเล่นพระแน่เลย
สงสัย
เอ็นนี่ พ่อสามบุรุษ
ทำไม
อย่าทำมาพูดลวนลาม จะพูดอะไร ก็ให้มันงาม
ว้าย
ทำไม
มึงจะเลินเอาอะไรเนี่ย
เวียนหัวไปหมด
กูสงสัย ไอ้นี่มันเล่นพระจริงหรือเปล่า
จะพูดอะไร ก็ให้มันงาม อย่าทำมาถาม งง ที่อกเราต้อง
สงสัย
พึ่งพาย ก็เพราะ สะพายแขวนพระ ไม่ใช่ นักเลงเที่ยวแกะกะ เราแขวนพระ เพื่อก่อ ข้างนี้ สมเด็จ เกตุ
โอ้
โอ้โห
ข้างนี้พนม เกโต
โห
อยากเห็นเกศพระซะแล้วนายจ๋า
ไม่ได้จะเกตพระทิพตา
เอารอ
อืม
ว่าหลวงพ่อนุ่ม วัด นางใน
ขี่ต้องใส่จริงๆ
โอ้ วัดนางในวิเศษ
เราขอชมได้ ไหมนะ
โอ๊ยไม่ได้ หรอกนะจ๊ะ
ทำไม
ประเดี๋ยวเกศพระจะโผล่
ว้า
ว่าเห็นมันห้อยเป็นพวง
ได้ยังไง
ข้างนูนของหลวง พ่อแพ้
พ่อแพ้
องค์นี้นะพระของคุณแม่ แขวนไว้เป็นแฟชั่นโชว์
เป็นเนื้อผง
โอ้โห
หรือเนื้อชิ้น
โอ้โห
ลำเหลือเกิน
ตอนนี้ลำเสด็จ
หรือเป็นเนื้อดิน เงินดี
ขี่ต้องใส่จริงๆจะดูก่อน
ก็อยากรู้
ทำหนูทำนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอา สงสัยเหลือเกินไอ้นี่ห้อยพระอะไร
เอามาตั้งเยอะตั้งแยะ หลุด หาไม่เจอ
เฮ้ย องค์องค์ไหนรวยลีลี
นี่มันพระอะไรของมัน
อยู่ไหนวะดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
มันมีหลายองค์มีหลายองค์
ช่วยดูดิ อ๋อ ฉันเพิ่งดู เมื่อตะกี้ พระเนื้อสี โกโก้
สงสัยพระจะของปลอมนะสีโกโก้
สี
ของจริง
สีองค์วังติงไงสีเนื้อไง
ป้องกัน ศัตรู งูพิษ หรือกันมีดกันไม้
ป้องกัน เด็กๆร้องไห้ ป้องกันผู้ใหญ่โมโห
ของมันดีจริงๆ
ไม่เชื่อ ก็ดูทั้งสองข้างมา
โอ้โห
ดูซะ
ท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์
เดี๋ยวเจอตะกรุดหลวงพ่ออีมึง
อ้อ ไม่มีเลย
มึงดูองค์ไหน
ไม่มียังไง
อ๋อวัดบางนมโคง
หลวงพ่อปานหลวงพ่อมึงรู้จักมั้ยไงหัวเราะ
สัญญา
สัญญาอย่างไร
ไปครั้งนี้ เราสี่คนไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ดี
แต่ขออย่างเดียว
ข้ออย่างไร
ห้ามเจ้าชู้นะ
ทำไมจะเจ้าชู้ไม่ได้
ก็ห้องกันสิ
ทำไมมาหึงไอ้นี่ทำ
ก็ต้องเป็นเมีย
ไอ้นี่ทำตัวมันเป็นเมียจำไว้นะเดินทางไปด้วยกันอย่าเล่าลืออย่าเศร้าซี่จำไว้
ไปไป